ไม่ยากเลยนะครับ มั่นใจเหลือเกินว่าเราสามารถเก็บข้อสอบแบบนี้ได้แน่ ๆ ทีเดียวนะครับอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ใครเสร็จข้อนี้แล้วนะครับ หนูลองมาดูโจทย์ข้อ 5 กันหน่อยนะฮะ เสร็จข้อนี้แล้วนะครับ ดูโจทย์ข้อ 5 กันหน่อยนะฮะ โจทย์ถามอะไรมานะฮะในส่วนของข้อ 5 โจทย์ถามอะไรมาในส่วนของข้อ 5 ข้อ 5 โจทย์บอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่ามีเงินฝากนะครับไฮไลท์ประโยคแรกให้กับพี่เอิร์ธนิดนึงทุกคนก็คือมีเงินฝากอยู่ 30,000 บาทนะครับเขาได้อะไรฮะได้ ดอกเบี้ยปีละ 3%คิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 4 เดือนนะครับ และโจทย์อยากรู้อะไรครับว่าเมื่อฝากเงินถึงเดือนที่ 8 นะครับ จะมีเงินรวมในธนาคารกี่บาท เมื่อฝากเงินถึงเดือนที่ 8 นะครับ จะมีเงินรวมในธนาคารกี่บาทนะครับ อันดับแรกเลย ระหว่างสีเหลืองกับสีแดงบอกให้พี่เอิร์ธชื่นใจอีกรอบได้ไหมว่าสีไหนเกิดก่อน เก่งมาก เพราะมันต้องฝากก่อนใช่ป่ะ แสดงว่าสีเหลืองเกิดก่อนเกิดก่อนเป็น P แทนตัวแปร P ส่วนสีแดงเกิดหลังเป็น น้อง แทนตัวแปร S เพราะฉะนั้นครับไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เขียนสูตรรอไปก่อนดีมากสูตรคืออะไรนะ สูตรจะกลายเป็น S เท่ากับ P คูณกับ 1 บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ สูตรนี้ออกข้อสอบแสดงว่าต้องจำให้ได้แน่ ๆ ทีเดียวนะฮะ สูตรนี้ระบุอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแทนค่ากันหน่อยดีกว่า จะกลายเป็น S นะครับ เท่ากับ P P คืออะไรครับทุกคน เก่งมากครับผม 30,000 คุณพระนะฮะ คูณกับอะไรครับ 1 บวกกับ R